คือพี่ว่ามากลางวันน่ะพอไหว
ครับ
แต่กลางคืนน่ะพอเลย
<laughs>
ถ้าคุณดื่มเบียร์มากเกินไป
อา
คุณก็จะตาย แต่ถ้าคุณไม่ดื่มเลย
ครับผม
คุณก็ต้องตายอยู่ดีดังนั้นดื่มมันซะ
เออ เออดื่มตามยังไงก็ไปจมเหมือนกัน
ใช่ ขอขอบคุณ Quality Express ครบจบเรื่องการเดินทาง เที่ยวสบายหายห่วงทุกเส้นทางทั่วโลก Yuedpao ยืดแต่ไม่ย้วย Yuedpao Space Space for Stretch พื้นที่แชร์ความรู้ที่ยืดหยุ่น หลากหลาย เพื่อสังคมแห่งความรู้ที่ยั่งยืน เอาละครับ พี่ฟลอเรียนเนี่ยเขาจะพาไปดูโบสถ์ซึ่งเขาบอกว่าเตรียมกล้องคุณให้พร้อม เพราะคุณจะอ้าปากค้าง
<chuckles>
ไป
ไปครับ
โอ้โห
โอ้
โอ
โฮ้
โห
ว้าว
ว้าว
โอ้โฮ
เดี๋ยวนะ โอ้โห
คือ <chuckles>
อันนี้ jaw drop ของจริงครับ ไม่ใช่แค่อ้าปากค้าง เขาเรียกว่าขากรรไกรหลุด
เชื่อแล้วที่เขาบอกว่าข้างในมัน
ใช่
อลังการ
ใช่ใช่เขาบอกว่าโบสถ์ของคาทอลิกเนี่ยฮะด้านนอกจะเป็น plain แต่ด้านในจะอลังการเหมือนกับภายนอกของเรา ที่เราไม่ต้องปรุงแต่งอะไรแต่ภายในต้องดี
อ๋อ
โอ้โหอันนี้คือ จะถ้าวัดอ่ะก็คือเป็นภาพพระพุทธเจ้า10 ชาติ
<laughs>
คือในโบสถ์เนี่ยนะครับ
ครับผม
ตรงเนี้ยที่เราอยู่ถ้ามองขึ้นไปจะเห็นภาพว่าจะเป็นศิลปินชาวออสเตรียที่วาดเป็นชาวคาทอลิกตรงเนี้ยนะฮะสูง 45 เมตร ด้านบนต่อไปอีกเนี่ยจะเป็น cross เป็นไม้กางเขน
อา
รวมเป็น 60 กว่าเมตร นะฮะและเขาบอกว่าศิลปินที่วาดภาพ ดูภาพนี้นะฮะเขาวาดภาพของตัวเองเข้าไปด้วยชื่อเขาเนี่ยโอ้โหออกเสียงยากมากเลย
ยากยากมาก
นะฮะแต่ถือว่าขอบคุณพี่เขานะฮะที่ได้แบบโอ้โหสถาปัตยกรรมหรือว่าศิลปะเนี่ย
ใช่
เขาวาดตัวเองเข้าไปด้วยคนเสื้อขาวที่นั่งอยู่ขวาตรงเฟรมนี้แล้วก็ถือเทียน
ใช่
นั่นคือเขาฮะและเขาบอกว่าอีกจุดเด่นของโบสถ์นี้คือคุณต้องมายืนตรงนี้ แล้วก็มองขึ้นไป เขาบอกว่ามันจะเหมือนสวรรค์ของจริงอ่ะ สุดยอดครับและที่จริงอ่ะโบสถ์เนี้ย
เออ
สร้างในปี 1750 แล้วก็เกิดไฟเผาครั้งใหญ่ไปด้วย แต่มีการ renovate ใหม่แล้วอ่ะอันนี้พูดตามตรงเนี่ยเราเป็นคนต่างศาสนา แต่พอเราเข้ามาเนี่ย เราก็รู้สึกสงบนะอาจารย์แล้วก็รู้สึกแบบเข้าถึงนะเอางี้ดีกว่า ถ้าเราได้ร้องเพลงในโบสถ์นี้ หรือว่าทำพิธีก็น่าจะเข้าถึงจิตวิญญาณของศาสนาเขาจริงๆอะเดี๋ยวเขาจะพาเรานะครับไปดูรูปปั้นใกล้ๆมาเรียน เขาบอกว่าก็เหมือนเป็นนักบวชศักดิ์สิทธิ์
ครับ
รูปปั้นเนี่ยสร้างหลังจากโบสถ์นี้สร้างประมาณ 2 ปี เอามาประดับอยู่ตรงกลางนั้น small statue สมัยพระเจ้าลูดวิกอะไรอย่างเงี้ยนำมา เขาจะพาเขาไปดูใครข้ามเข้าไม่ได้นะเนี่ย พอข้ามเข้าไปนี่เจอ alarm นะฮะ แต่เดี๋ยวเขาจะพาไปทางลับ แล้วก็เข้าไปตรงนั้นแล้วกฎอย่างหนึ่งคือการเข้าไปตรงนั้นห้ามขึ้นไปบนบันได เพราะเดี๋ยวโดนจับ ไป
อันนี้นี่ห้องสารภาพบาปหรือเปล่าครับ
อ๋อ ห้องสารภาพบาป ไม่เล่นมุกนะ
ครับไม่
เออ อันนี้ของศักดิ์สิทธิ์นะลูก
ขอ
เย็นเนาะ
เย็นมาก
อยู่ในนี้มันก็เหมือนวัดบ้านเราอะครับเนาะ
ครับ
ทางเดินในวัดอะไรอย่างเงี้ยจะเย็นมากเลย โอเคครับเพื่อนๆครับด้านหน้าเนี่ยก็เป็น statue เนี่ยหรือว่าเป็นรูปปั้นของมาเรีย ก็คือคุณแม่ของ Jesus Christ พระเยซู ซึ่งท่านเนี่ยก็เป็นเหมือนพระเจ้าน้อยอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ภาพวาดตรงนี้เป็นฝีมือคนละท่านกับภาพวาดด้านนอก แต่เป็นชาวออสเตรียเหมือนกัน อันนี้เป็นภาพที่ตอนมาเรียนะครับท่านเสียชีวิตก็กำลังขึ้นสวรรค์ ก็มีนางฟ้าพาขึ้นสวรรค์ ซึ่งหากเราดูบนโดมบนสวรรค์แล้ว จะมี Jesus Christ พระเยซูอยู่รออยู่ตรงนั้นแล้ว รอรับคุณแม่ นะฮะขึ้นไป อันเนี้ย ก้าวไปปุ๊บ alarm ดังเลยนะฮะ พี่เจลองไหม อย่าดีกว่า ภาพทองคำที่อยู่ด้านซ้ายมือของตังนะฮะรวมถึงรอบๆเนี่ยจะมีอยู่สี่ภาพสำคัญ จะเป็นเหมือนช่วงชีวิตของ Jesus เขานะครับ มี Baptist มี Holiday นะครับโปรดผู้คน มีตอนที่ท่านเสียชีวิตแล้วก็กลับมาใหม่อะไรแบบนี้นะครับ เป็นภาพที่แกะสลักทองคำไว้ แล้วก็ตรงนี้ที่เราอยู่ที่ที่นั่งเนี่ย ที่จริงจะเป็นที่นั่ง ของนักบวชที่จะมาสวดกันนะ ซึ่งเขาจะสวด 5-6 ครั้งต่อวัน เช้าสุดตี 5:25 นาทีมาสวด ดึกสุด1ทุ่ม25 นาทีมาสวด ระหว่างวันก็มาสวดเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ พี่ฟอเรียนเนี่ยจะพาเราไปห้องเขาเรียกว่าเป็นห้องเตรียมตัว ของนักบวชนะฮะ เป็นเหมือน locker room เขาบอกนักกีฬาเนี่ยก่อนแข่งก็ต้องมีเข้ามาเปลี่ยนเสื้อวางแผน นักบวชท่านก็จะมารวมตัวกันที่เนี่ย มาเตรียมบทสวดว่าวันนี้เราจะสวดอะไรกัน แล้วก็เขาบอกว่าในนั้นจะมีเซอร์ไพรส์ด้วย ซึ่งเขาเชื่อว่าสวยที่สุดเท่าที่เขาเคยเกิดมา ที่เขาเคยเห็นในยุโรป นี่ คือไม่เคยมีโอกาสเข้ามาห้องนักบวชนะครับ
ครับ
locker room ของท่านนะพูดตามตรงไม่เคยเห็นไม่เคยมีความรู้
ใช่
แต่เรามาดูแล้วมันอลังการมาก
ใช่
เนี่ยก็จะมีเสื้อที่ท่านประกอบพิธี เสื้อคลุมอะไรต่างๆนานาด้านบนนี้ก็เป็นภาพฝาผนังนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
โอ้ย
ข้างในเหมือน museum อะไรสักอย่าง
เนาะ
แบบห้องเก็บของ แบบ
ขลังอ่ะบอกเลยขลังขลังมาก
ใช่ ครับ
เพื่อนๆครับเอาเรื่องเสื้อก่อน
ครับผม
เสื้อเนี่ยก็ทำจากผ้าชั้นดี
ครับ
และที่สีต่างกันเพราะว่าเขามีจุดประสงค์ครับเขามีเป้าหมาย
อืม
สีออกโทนเข้มสีม่วงเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำ funeral พิธีศพหรือว่าบางทีคือสวดเพื่อสงคราม
อ๋อ
ความโศกเศร้าส่วนถ้าสี bright เนี่ยก็จะเป็นการสวดประจำวัน
ครับ อืม
สวดอะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆอะไรแบบนี้
อืม
และเนี่ยล็อกเกอร์1คนต่อ1ล็อกเกอร์นะฮะ
อันนี้ อา
และล็อกเกอร์แต่ละอันเนี่ยทำจากไม้ไม่เหมือนกันด้วยเขาบอก
โอ้โฮ
36 type ของไม้ที่ไม่เหมือนกัน
โอ้ โฮ
ด้านในก็จะเก็บพวกหนังสือพวกเครื่องอะไรต่างๆของเขาอ่ะ
อืม
เขาเลยบอกว่า คุณเคยเห็นหรือเปล่าล่ะ ผมว่าผมไม่เคยเห็นครับ
<laughs> ไม่เคย
ผมไม่เคยเห็นเลย
<chuckles>
ขอบคุณมากที่พาผมมาครับ
ครับ <chuckles> สุดยอดจริง
<laughs> เพื่อนๆ
ๆครับผม
ผมนึกว่าจะเป็นทองคำเปิดมาที่จริงอันนี้สำคัญกว่านั้นคือเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนนะครับเขาจะเหมือนอาบน้ำมนต์อะไรที่จะเป็นน้ำมนต์เมื่อก่อนใช้งานได้แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วถ้าจะเติมน้ำก็จะมีรูให้เติมตรงนี้
ครับ
เติมเสร็จน้ำที่ไหลลงไปเนี่ยมันจะไปเก็บด้านใต้เป็นเหมือนถังพักน้ำแล้วก็เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เอาไปใช้ต่อได้คือเขามีเหตุผลนะที่เขาสร้างแต่ละอย่างนะน้องจา
ครับ
ก็คือถ้ามีพิธีกรรมใหญ่ๆก็จะมีหลวงพ่อที่ใหญ่ที่สุด
โอ้ ครับ อืม
ถือไม้กางเขนเนี่ยเดินนำหน้าพิธี
ครับ
ก็เหมือนกับพระบ้านเราที่มีตาลปัตรหรือว่าอะไรที่แบบ
นี่ๆๆ ไปถือตาลปัตร ใหญ่ที่สุด
ใหญ่สุดอะไรเงี้ยครับเดินนำหน้านี่ก็จะเป็นพระเยซูท่านที่
อา
อยู่บนไม้กางเขนแล้วก็ไม้กางเขนก็กลายเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของ
ครับ
ชาวคริสต์คือพี่ว่ามากลางวันน่ะพอไหว
ครับ
แต่กลางคืนน่ะพอเลย
<laughs>
กลัว
คือใช่เลยสถานที่
คือมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหประกอบพิธีกรรมอะไรเงี้ย
เออ
โอ้โห
โอ้โฮ
ดูหน้าของรูปปั้นเกี่ยวกับมีชีวิตอะ โอ้ย อ๋อนี่เป็นภาพตอนที่ที่นี่โดนเผาทำลายหรือเปล่า อาจจะเป็นปรัมปราเขาหรือเปล่านะ โหกลิ่นเนี่ยมันกลิ่นห้องหนังสือเลยอะครับ
ใช่ครับ
เอาสักเล่มนะลูกปะ
ใช่ใช่ครับ <chuckles>
สักบทดิส่วนใหญ่พี่คิดว่าหนังสือที่นี่ก็น่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับศาสนาหลักคำสอนเนาะ
ครับผม
ในห้องสมุดนี้นะฮะเขาจะแบ่งเป็น6ห้องห้องนี้เล็กที่สุด ทั้งหมดทั้งมวลนะครับจะมีหนังสือ 250,000 เล่ม
เยอะมาก
เยอะมาก เขาบอกว่าเนี่ยเล็กสุดแล้วแต่เดี๋ยวเขาจะพาไปห้องที่มันใหญ่เพิ่มขึ้นนิดหน่อย
ครับผม
และก่อนเข้าเขาต้องถอดรหัสอีกแล้ว
<chuckles> เฮ้ยเรื่องเออใช่รหัสอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยอันนี้เราเห็นเยอะนะ ลักษณะเนี่ยเราเห็นตอนนั้นเราก็เห็นเนาะที่บอกว่าไปดูโอเปร่า
ใช่ๆครับที่ที่ร้าน ใช่
โอ้โห คือมันใหญ่
โอ้โฮ
และที่พี่ตกใจคือ
อะไร
มันสะอาดและเป็นระเบียบครับเหมือนกับคนทำความสะอาดทุกวันน่ะ
ใช่ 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 คือชั้นหนังสือนี่คือเหมือนใหม่เลย
Periodica อ๋อนี่จะเป็น type เนาะประเภทของหนังสือ
อ๋อ ครับ
แต่มันเป็นภาษาเยอรมันหมดเลยนะครับ
You know that books are known as chamber of knowledge,
Chamber of Knowledge yes
but sometimes they can be chamber for something else.
โอ
โอ้โฮ
้ก็คือหนังสือเล่มนี้ฮะ มันเป็นหนังสือที่ถูกใครบางคนซ่อนอะไรบางอย่างไว้มันถูกกรีดออกไปหมดเลยเหมือนเขาซ่อนไว้มัน reflect ไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ใน ช่วงที่นาซียึดครองเยอรมัน
If you would make a monk
อื
อย่างที่เราทราบ
ม
ว่านาซีเนี่ยจะ
out one book, throw it anywhere else.
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิว
<laughs> No, we are not doing this, please, <laughs>
อา
ฆ่า
because then I would have a problem tomorrow.
คนที่ เกี่ยวข้องกับศาสนาเพราะเขาไม่เชื่อเขาชาตินิยม
ครับ อืม
ดังนั้นนะฮะใครก็ตามที่เขาซ่อนเนี่ยเขาอาจจะซ่อนสิ่งของลับ
อืม
ให้ปราศจากแบบ
It's still active.
ร่องรอยไม่ให้นาซีค้นพบ
อ๋อ
So if you are registered,
กลุ่มพวกเขาหรือว่าของสำคัญที่
อา
see him here as well.
refer ถึงเขา
ครับ
ก็เลยเอามาซ่อนในหนังสือเล่มนี้
อ๋อ
ตอนแรกพี่ก็นึกว่าเอ๊ะหนังสือ
Not now, but
เออ
after registration
มันอะไรเนาะอยากจะโชว์อะไรให้เราดูเพื่อนๆมันไม่ใช่สูตรอะไรนะฮะแต่
for
ครับ
มันจะถูกเขียนไว้ทุกหน้าบ้าน ที่ วันที่6มกราว่าบ้านนี้ถูกได้รับพรจากพระเจ้าอะไรเงี้ยเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ของเขาอะไรแบบนี้
ครับ อ๋อ เหมือนแบบเขียนข้อความมงคล
ใช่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 เหมือนข้อความมงคล
ถ้าเป็นไทยก็แบบอยู่แล้วรวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> พี่ว่าก็อย่างนั้นแหละ เพื่อนๆครับเดินออกมาด้านนอกเดี๋ยวเขาจะพาไปดูหลุมฝังศพ
อืม
นะฮะแต่เราจะได้กลิ่นเหมือนกลิ่นมากับลมนะเป็นกลิ่นอึน้องวัวอึสัตว์อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แถวนี้น่าจะมีปศุสัตว์ด้วยนะพี่ว่าหรือว่าดีไม่ดีก็หลังเนี่ย เขาจะเลี้ยงวัว อ่ะเดี๋ยวพี่เขาจะพาเราไปดูหลุมฝังศพเพื่อนๆครับ ไม่น่าเชื่อว่าเบียร์กับศาสนาจักรอยู่ด้วยกันได้
<chuckles>
ด้านหลังศาสนาจักรเป็นโรงบ่มเบียร์ แล้วศาสนากับเบียร์เนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้เหรอเพราะว่าประเทศไทยเราเชื่อว่าเบียร์คือมันอาจจะออกแนวแบบ
อืม นั่นน่ะ
negative นิดๆเนาะเรื่องเบียร์เรื่องสุราเป็นผิดศีลห้า
อาครับผม อาจจะไป ใช่
แต่เขาบอกว่าในศาสนาคริสต์หรือว่า ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเบียร์มันอยู่กับมนุษย์มาตั้งนานแล้ว
ครับ
เบียร์บางสิ่งเป็นสิ่งที่ประกอบพิธีเป็นที่รวมใจของมนุษย์เป็น
อ๋อ
manner เป็นมารยาทเป็นวัฒนธรรมทุกๆอย่าง
ครับ ครับผม
มันอยู่ร่วมกันมานานแล้วและหนึ่งอย่างที่ทำไม
อืม
monastery นี้ ต้องทำโรงบ่มเบียร์ส่งออกเพราะว่าเขาต้องหาเงินครับมันเป็นธุรกิจ
ครับ อืม
โบสถ์เขาเนี่ยหาเงินเองนะศาสนาจักรเขาหาเงินเองเขาไม่อยากรอให้ใครต้องมาบริจาค
อา ครับ
เขาไม่ต้องรอ tax ภาษีจากประชาชนเข้ามาเขาไม่เอา
อืม
เขาก็อยากทำงานทำการเขาเลยทำธุรกิจเป็นโรงเบียร์ขึ้นมาด้วย
อื ม
เจ๋งเนาะอาจารย์เนาะ
<chuckles>
เพราะบ้านเรานี่ก็บอกเลยว่า
ถ้าวัดจะทำ
ถ้าวัดนี่ห้ามกินเหล้านะโยมนะฮะก็จะมีวันเข้าพรรษาห้ามขายแต่เนี่ยเพื่อนๆเราไม่ได้ว่าใครถูกใครผิดนะ
อ่าครับผม งดเหล้า อ่าครับผม
มันเป็นเรื่องราวของ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมความเชื่อของแต่ละพื้นผ้าพื้น
ครับ
ถิ่น
Yes, very good.
ครับ
If you drink too much, you're going to die. If you are not drinking anything, you are going to die. So drink.
<laughs> โอเค
<laughs>
โอเคเขาบอกว่าที่เยอรมันเนี่ยเขาดื่มเบียร์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วแล้วเขาก็มี
โอเคฮะ ครับ ครับ
quote ตลกตลกบอกว่าถ้าคุณดื่มเบียร์มากเกินไป
อ่า
คุณก็จะตายแต่ถ้าคุณไม่ดื่มเลยคุณก็ต้องตายอยู่ดีดังนั้นดื่มมันซะ
ครับผม เออ เออดื่มซะยังไงก็ไปจมเหมือนกัน
ใช่ยังไงก็จบที่โลงเหมือนกัน
ครับผม
<laughs> ดี เขาบอกว่าจะพาไปดู ตอนแรกจะพาไปดูหลุมฝังศพ
ครับผม
แต่ตอนนี้บอกว่าในเมื่อคุณน่ะสนใจนักใช่ไหม
เออ
เรื่องโลงบ่มเบียร์โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
คุณบ่มจริงจังมาก
บ่มจริงจังครับ ที่นี่
เออ
เยอรมนี ว้าวโอ้โหอะไรเนี่ยอันนี้ที่รองแก้วเบียร์
อ่า
ว้าวอยากได้กรอบนี้
โอ้โหล้ำค่ามาก
พี่นึกถึงใครรู้ไหมตอนนี้
นะพี่โล <laughs> พี่ฟาโลมานี่คือชอบแน่นอน
ที่นึกถึงพี่โล ที่รองแก้วเบียร์ โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย เอ้ยแต่กลิ่นเนี่ยไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะ
อ่าใช่ครับ
อาจจะเป็นเพราะมีความหมักเนาะมีก๊าซในเนี้ย
ครับ ว้าว
เอ้ยอยากขับมานานแล้วพี่เห็นในเกมมวยปั้มอ่ะอันเนี้ย
อ๋ออันนี้
<laughs> ที่เอายกตัวนักมวยปั้มมา
<laughs>
เขาบอกว่าคนที่ทำงานที่เนี่ยเป็นชาวบ้าน9คนเท่านั้น
น้อยนะ
มาช่วยกันทำ โอ้โห
แต่ว่าผลิตคือเยอะมาก
ผลิตเยอะมากครับเยอะมากที่เนี่ยทำเบียร์หลายยี่ห้อนะเป็นต้นกำเนิดเบียร์หลายยี่ห้อแล้วก็มีสูตรต่างๆสีไม่เหมือนกันน้องใจเห็นไหม
ครับ
สีฟ้าสีแดงสีเหลืองแต่ดังสุดเบเดนิเกอร์
เออ อ๋อ
เบเนดิกทิเนอร์ส่งออก100ประเทศทั่วโลก ไม่รู้ไปไทยหรือเปล่านะแต่พี่ว่าร้านลับบางร้านอาจจะมีนะ
อาจจะมี
บาร์พี่เม้งเนี่ยอาจจะมี
<laughs> เป็นไปได้นี่ขนาดจากคนทำงานแค่9 คนนะ
ใช่ส่งออก100อันนี้อะไรนะอันนี้ อะไรฮะ
เป็นแบบ non แอลกอฮอล์
อ๋อ non แอลกอฮอล์อ๋อ
โคลา mix
อ้าวอันนี้เจ๋งมากอันนี้เป็น non แอลกอฮอล์แล้วก็มีโคลาผสมด้วย จะมีปุ่มอะไรสักปุ่มไหม ที่ทำให้แบบปะทุอ่ะขึ้นมา
โอ้โห
เฮ้ย9คนเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
9 คนคุม จากมาดูโบสถ์กลายเป็น ทัวร์โรงงาน เบียร์นะฮะ
เพื่อนๆครับตอนนี้พี่ฟอเรียนกำลังแนะนำว่าวิธีการทำเบียร์บ่มเบียร์นะจะมีอยู่3ถัง3แทง
ครับผม
แทงแรกเนี่ยจะเอา malt
ครับ
hops และ water หมักด้วยอุณหภูมิของเขาเอง
ครับ
หลังจากนั้นกลั่นเนี่ยมันก็จะไปตามท่อนี้เข้าไปอันที่2มันอาจจะใช้หลักการอะไรไม่รู้นะพี่ควบแน่นคือถ้าเขาบอกมากกว่านี้ก็กบนอกกะลาแล้วนะ
ครับไม่แน่ใจ <laughs>
ดังนั้นน่ะเขาก็ต้องเว้นไว้บ้าง
อ่า
พอไปถังที่2เสร็จปุ๊บก็จะตามไปถังที่3อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โห นึกว่าอยู่ใน Red Dead Redemption แต่เนี่ย I will send my son go โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ครับ
ฟอสอย่าให้เสียชื่อพี่นะเว้ย
ตัวแทน ตัวแทนเรา
ฟอส นิ้วก้อย นิ้วก้อย นิ้วก้อย
เอ้ย
เอ้ ย โอเค another burger for you this guy
Are you?
อะไรนี่สักหน่อยสักหน่อย
Yeah, it's possible.
โอ้โหหนักไอ้
เอ้ย
ชี้หนักหนักหนัก
ระวังเท้านะ
หนักหนักหนักครับ
The strongest person who is working here
โอเค
can do two of those on each side.
Oh my god โอ้
โอ้โห
Two.
แบกทีเดียวสี่ถังสองมือ
มีแค่
แบกทีเดียวสี่ถังสองมือครับผมอยากเห็นหน้าเก้าคนนั้น
<laughs>
เอาเลยครับตอนนี้
ครับผม
พี่ฟอเรียนเนี่ย จากพาโบสถ์อยู่ดีๆก็พาเรามาโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้
มาโผล่ ครับผม
ที่จริงอ่ะทีมงานเราเนี่ยจะไม่มีกินแอลกอฮอล์3คนคือน้องยูตากล้องเรา 2คน
ครับผม ครับ
แต่มีอยู่คนหนึ่งที่เขาเรียกได้ว่า กินเบียร์แทนน้ำเปล่าอยู่ทุกมื้อ นะฮะคือน้องฟอสที่จะมา test เบียร์ของโบสถ์แห่งนี้
ใช่เป็นตัวแทนของ
เป็นตัวแทน represent from Thailand please welcome make some noise for Foss
บริษัท ไปครับนะครับ อะไรกันครับเนี่ย
เอาน้องฟอสลุยเลยลูก3ขวดนี้เขาบอกว่ามันต่างกันน้องฟอสจะเอาไหนก่อน
เอาอันนี้ก่อน
เอเทเลอร์ซึ่งเราสองคนน้องจาเราสองคนจะมีน้ำมะนาวกับโคลา mix
ครับผม
นะฮะมาโอ้ Florian big one suit for you big guy
ว้าว thank you
It's for you, non-alcoholic.
โอ้
Is
โอ้
oh
โหสูตรพิเศษ
สูตรพิเศษ
ว้าว
สูตรอันเนี้ยไปด่านเป่าไม่ขึ้น
So that's a traditional thing
โอเค
to drink in Bavaria.
โอ้ โห
Okay, thank you. And I had to drink just one shot. I can't drink it all.
If you want to.
เฮ้ยเขาทำหน้าเหมือนมันเป็นเรื่องปกติ
ใช่
ตอนแรกเรานึกว่าเขาจะตกใจแต่เขาถ้าคุณได้ก็ได้
เออ ก็เอา ตามสบาย
ฟอเรียนจัดอันนี้ให้ตังแล้ว มันเป็น mix ระหว่างเลมอนเนดกับโคลา ไอ้ผมถามทีเถอะมันขายกันแก้วอย่างนี้จริงเหรอ
<laughs>
ดูเนี่ย
มันใหญ่มากเลย
ดูเนี่ย คือ
นี่คือเทียบขนาดมือ
เทียบกับหน้าก็ได้ คือแก้วหนึ่งมันขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
นะ อะไรมันจะไม่บรรยะบรรยังขนาดนั้น แต่เพื่อนๆอันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะตังดื่มไม่มีแอลกอฮอล์
ครับผม ครับ
อ้าวน้องฟอส ชิมก่อน ไป Kloster Dunkel
นี่
ว้าว เป็นไง รสชาติ
รสชาติ
โอ้
โหเลยอ่ะ
อร่อย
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 คุณบรรยายหน่อยดิ
กิน มันนุ่มๆสำหรับผมผมก็ไม่ได้รู้รสชาติอะไรมากแต่ว่ามันนุ่มกินง่ายฮะ
มันนุ่มกินง่าย
กิน
ใช่
โอเค
เป็นไงบ้างครับ
สลับ
กิน
กลิ่น
เข้าถึงมอลต์
มอลต์โอเค นุ่มกินง่าย
ใช่ครับ
โอเค10คะแนนให้กี่คะแนน
สัก8
8โอเค8นะ
อันนี้
เอาแล้วของพี่นะ
สูตรพิเศษ
สูตรพิเศษเขาเรียกว่า made for heaven
<laughs>
<laughs> send you to heaven
นะฮะ โอ้โห ไปครับ
ไป
บ๊อบ โอ้โหโอ้โห
บาดคอมาก
อ่าฮะ
โอ้ยแต่มันอร่อยนะมันเป็นน้ำมะนาวที่ผสมพูดง่ายๆคือเหมือนโค้กเป็นหลัก
อ่า
แล้วผสมเลมอนเนดเข้าไปแล้วซ่ามาก
อืม
อย่างนั้นเลยแต่อร่อยมากนะอันนี้อร่อยมากเลยนะจ๊ะ
ในขณะที่เราดื่มอยู่นั้นฟอเรียนแอบกระดกอยู่หลังบาร์
ใช่
กระดก
น้องจาซัดดิ้
โอ โคล่านะฮะอันนี้โคล่าเปล่าๆอ๋อ
มันซ่าเนาะซ่าก็คือเป็นโค้กที่เหมือนมีแบบเลมอนเนส
ซ่ามาก
ว้าวว้าวว้าว
ขวดต่อไป
ขวดต่อไปมาแล้วอ่ะน้องฟอนนี่เทขวดต่อไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ขวด
อันนี้คือเป็นอะไร
อันนี้มันเป็น
เฮ้ยอันนี้คือเอเดเฮล
เฮล
ไอเดีย
อันนี้คือใกล้นรกแล้ว
อัน แต่เหมือนเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าอันนี้คือเบียร์ดำ
เบียร์ดำใช่ไหมเบียร์ดำแต่อันนี้เป็นเบียร์ทองเป็นบรอนซ์ไม่ตะกี้เขาบอกเป็นบรอนซ์
อ่าเบียร์ อ่า อ่า
ใช่
เป็นเหมือนทองแดง ไม่รู้อะไรนะซัดเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีไอ้ยี่ห้ออะไรนะลาเกอร์
มา บึ๊บ
บื้อเข้าไปครับ
โอ้ช็อตเดียวไปตี
โอ้โห นี่ครับ
เป็นไงฮะ
อืม
อันนี้คือยังไงอันนี้คือยังไง
อันนี้รสชาติมันดูบางๆกว่าเมื่อกี้
อ๋อแต่บางกว่าอีก
ใช่
light
ใช่อันนี้ light
เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงอย่างเงี้ยเหรอ
ๆได้น่าจะได้หมดกินง่ายมากเลย
กินง่าย
กินง่ายมาก
ไม่ที่จริงสองตัวไม่รู้สึกถึงแอลกอฮอล์ขนาดนั้น
เพื่อนๆที่จริงอ่ะต้องบอกแบบนี้ว่าตอนแรกอ่ะตังบอกว่าตังไม่กินดื่มแอลกอฮอล์เขาบอกว่าเฮ้ยมันมีแบบ
อ่า
non แอลกอฮอล์ด้วยนะแต่รสชาติเบียร์
ใช่
แต่สุดท้ายเราไปพบว่าขนาด non แอลกอฮอล์มันก็ยังมีแอลกอฮอล์อยู่ 0.5%
อ่า
ซึ่งเขาบอกว่าที่จริงอ่ะเด็กเยอรมันดื่มแบบนี้ตลอดนะโหคือเขาแบบ
ก็คือเป็นวัฒนธรรมด้วย
เป็นวัฒนธรรมที่ให้เด็กดื่ม 0.5% มันตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ใช่
แต่สำหรับเขามันคือ non แอลกอฮอล์อ่ะ
อ่า
ดังนั้นอันเนี้ยมัน light 10คะแนนให้เท่าไหร่
เจ็ด
7 โอเค
เป็นดื่มชิว
ใช่เพราะจริงๆมันชิลทั้งคู่เลย
ๆชิวทั้งคู่
ชิลทั้งคู่เอาสุดท้ายดีกว่าอ่ะ
สุดท้ายหน่อย
สุดท้ายนี่เป็นอะไร ไหนชื่ออะไร Curator
Winter Edition
White Area โอ้อันนี้ตั้งแต่ปี 1609 นะยี่ห้อเนี่ยอุ้ยอันนี้สีไม่เหมือนตะกี้นะครับตะกี้มันบรอนซ์
ครับผม
อันเนี้ยเหมือนโค้กนะ
เข้ม อ่า สีเข้มเข้ม
เหมือนอะไรรู้ไหมน้องจา
อะไรครับ
ทิพรส
<laughs>
<laughs> สีเหมือนทิพรส
กินลอย
<laughs>
อ่าลอง
<laughs> เอาลูกเอา
ไปครับ
Represent from Thailand เป็นไง อันนี้เป็นไง
อืม
เฮ้ยตอนแรกดูสับสนทำไมรสชาติมันซับซ้อนเหรออันเนี้ย
อันนี้เหมือนกลิ่นแอลกอฮอล์เยอะกว่า
เหมือนมีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์เยอะกว่า
ใช่ ใช่
แล้วเป็นไงรสชาตินุ่มไหมหรือว่า light ไปทางไหนไปทางแบบ
สำหรับผม กลางๆใช่
กลางกลาง กลางกลางคืออยู่ระหว่างสองอันนั้นเหรอ หรือว่ามันไปเท่ากับอันแรกที่น้องกิน
ใช่ ไม่อะเหมือนอธิบายไม่ถูกเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันใช่
อ๋อกินอย่างเดียว
เน้นกิน
เน้นกิน
<laughs> เน้นกิน
แต
ไม่มีศิลปะในการชิมอะไรทั้งสิ้น
่ ไม่มีศิลปะ แต่ชอบอันนี้มากกว่า
โอเค
อ๋อแต่สุดท้ายคือชอบอัน
อ๋อ
ใช่
แรกสุด
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเพื่อนๆก็คือความแตกต่างของ3อันเนี้ยนะครับนั่นคือไอ้ขวาสุดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบรอนซ์ก็คือมันจะเป็นสีทอง
ครับ อา ครับผม
ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นเริ่มเป็นสีเป็นเข้มๆแล้วเป็น
อาครับผม
dark beer แล้วก็ขวาสุดเนี่ย strong ที่สุดแรงที่สุดคือ 7% แล้วก็ตัวเนี่ยเขาภูมิใจมากๆตัวขวาสุดนะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าเขาไปแข่งชนะใน
ขอบคุณ
European ปี 2021 ชนะในยุโรปคือตัวเนี้ยเป็นโรงเบียร์ที่เขาทำกัน
อา
9 คนเนี่ยไปชนะรางวัลยุโรป
โอ้โฮ <chuckles> ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
ดีกรีแชมป์
ดีกรีแชมป์เบียร์ดีกรีแชมป์แล้วที่จริงอ่ะเขาบอกว่า 2 ตัวเนี้ย สามารถเอามาผสมกันได้ด้วยเขาเรียกว่า brown beer ก็คือเอา
อา
bronze กับ black ผสมกันก็กลายเป็นสีน้ำตาลเป็น
ครับผม
brown beer กินเฉลิมฉลอง
อ๋อ
คือจากเราฟังนะ เขาไม่ได้กินเอาเมานะ
ครับ
เขากินเป็นเหมือนแบบศิลปะ
อาใช่
กินเป็นวิถีชีวิตคือไม่ได้จะแบบอ้าววันนี้หัวทิ่มแล้วเว้ยเอาลืมความเศร้าไม่ใช่
หมา <chuckles> ไม่
กินกันเป็นศิลปะจริงๆเป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมดั้งเดิมอะไรของเขาขนาดแข่งขันประกวดเบียร์เลยอะ
ใช่มีการแบบพัฒนาสูตรเฉพาะของแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ย
ถูก ถูกถูกถูกโอ้โห
ยอด
ดังนั้นแบบ เจ๋งอะเนาะเนาะก็เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ดังนั้นเพื่อนๆครับเดี๋ยวตังก็จะรับผิดชอบแก้วนี้ให้หมดเพราะของตังไม่มีแอลกอฮอล์ดื่มได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ส่วนน้องฟอสเดี๋ยวรับผิดชอบนี้ให้หมดเพื่อให้เขาภูมิใจว่าเขาเป็น bronze beer แต่เรามัน bronze neck คอทองแดง
รู้สึกแปลกๆอะ
<laughs>
โชว์เข้าไปลูกโอเค
โชว์ความ
เดี๋ยวไป spot ต่อไปกันครับหลังจากดื่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ขอขอบคุณ Quality Express ครบจบเรื่องการเดินทางเที่ยวสบายหายห่วงทุกเส้นทางทั่วโลก Yuedpao ยืดแต่ไม่ย้วย Yuedpao Space Space for Stretch พื้นที่แชร์ความรู้ที่ยืดหยุ่นหลากหลายเพื่อสังคมแห่งความรู้ที่ยั่งยืน